นางร้ายหน้าสวย ดิว อริสรา นุ่งบิกินี่อวดเอวเอส ไม่อยู่ทะเลก็แซบได้ แฟนคลับแห่ขย่มยอดไลค์ ไม่ทิ้งชื่อเจ้าแม่สายบิกินี่จริงๆจ้า สำหรับนางร้ายหน้าสวย ดิว อริสรา จนแฟนๆยกให้เป็นไอดอลความแซ่บภาคพื้นทะเลไปเป็นที่เรียบร้อย ล่าสุดสาวดิวเสิร์ฟความแซ่บไกลถึงต่างประเทศ บินตรงส่งไทยทำเอาไอจีร้อนระอุลุกเป็นไฟ โดยฟาดลุคบิกินี่ตัวจิ๋วสีสันสดใส แดงเขียวน้ำเงิน อวดเอวเอส โชว์หน้าท้องแบนราบยั่วๆ หน้าอกสวยๆ ทำเอาหนุ่มๆตาค้างลุกวาวกันกระหน่ำเลยค่ะ แต่รอบนี้ไม่ได้ฟาดบิกินี่กลางทะเลนะคะ แต่ฟาดกลางโซฟาแม่แม่แม่ถึงแม้จะฟาดกลางโซฟา แต่ความแซ่บก็ไม่ลดลงแม้แต่นิดเดียว ซึ่งงานก็ถูกอกถูกใจแฟนคลับหนักมากมากเข้ามาขย่มยอดไลค์แบบรัวๆ พร้อมยังคอมเมนต์ชมว่าหุ่นแซ่บมากจ้ะแม่